ด้วยท่านอยู่คู่วัดนี้อยู่คู่ชุมชนมาช้านาน ได้ถูกผูกโยงกับเรื่องราวตำนาน ซึ่งดูจะย้อนแย้งและไร้เหตุผลว่า พระพุทธรูปที่เป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปฏิมาที่เปี่ยมไปด้วยบารมีและเมตตากรุณา เป็นที่เคารพสักการะเป็นศูนย์รวมใจตั้งแต่ยุคสมัยโบราณ บัดนี้ได้กลายมาเป็นผู้ต้องสงสัย ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ฆ่าชีวิตสามเณรหรือพระนอนกินเณร และนี่คือพระนอนแห่งวัดวรนาถบรรพตนครสวรรค์หรือวัดเขากบ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนครสวรรค์ อันเป็นที่ตั้งของเมืองพระบางในสมัยสุโขทัย มีการพบจารึกอยู่บนยอดเขาแห่งนี้ กล่าวว่าวัดนี้ถูกสร้างขึ้นมาในสมัยสุโขทัยตอนปลาย ก่อนจะเป็นประเทศราชของกรุงศรีอยุธยา ช่วงเวลาเดียวกันกับตำนานชื่อเรื่องแม่น้ำเจ้าพระยาที่ผมเคยได้ทำคลิปเผยแพร่เอาไว้นะครับ วัดเขากบปรากฏหลักฐานสมัยสุโขทัยอย่างเช่นเจดีย์พระบรมธาตุและพระพุทธไสยาสน์องค์นี้น่าจะมีความเก่าแก่จนถึงสมัยสุโขทัยแต่อาจจะถูกบูรณะขึ้นมาใหม่ภายหลัง วัดนี้เดิมทีเป็นวัดร้างมาหลายร้อยปี ต่อมาหลวงพ่อทองได้ธุดงค์ผ่านมาจนชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสจึงนิมนต์ท่านให้อยู่และบูรณะวัดแห่งนี้ขึ้นมาเมื่อราวหนึ่งร้อยยี่สิบปีก่อน โดยมีสองตายายมีนามว่าตากบและยายเขียดเจ้าของที่ดินเดิมได้ถวายพื้นที่เหล่านี้ให้เป็นพื้นที่ของวัด จึงเริ่มมีพระสงฆ์และสามเณรเข้ามาจำวัดอยู่ และเรื่องราวของพระนอนกินเณรจึงได้ถูกกล่าวขานกันมาตั้งแต่ช่วงเวลานั้นจวบจนปัจจุบัน